สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่กันที่หวยลาวนะครับวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้าสูตรด้วยกันนะครับ เด่นบนล่าง สองตัวบนล่าง สามตัวโต๊ด เด่นบนกับเด่นล่าง วันที่ผ่านมานะครับวันที่สามมกราคม บนออกสอง ห้า หกล่างสอง สอง สูตรที่เราให้ไว้นะครับ เข้ามาสูตรเดียว เด่นบนนะครับเข้าเลขห้า ตัวนี้นะครับเลขเด่นของงวดก่อน เด่นบนเข้าเลขห้านะครับเลขห้ามาหลักสิบบน ก็ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลขสถิติของวันที่ หก มกราคมกันเลยครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า นะครับช่องทางเดียวนะครับช่องทางติดต่อ สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ก็จะมีน้อยชุดให้นะครับชุดสรุปนะครับก่อนที่จะออกนะครับก็มาติดตามกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ เริ่มมาที่เด่นบนนะครับ เด่นบนเป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน สูตรนี้เข้ามาแล้วสี่งวดติดนะครับหลังจากปล่อยสูตรไป ก่อนหน้านั้นอีกสิบห้างวดรวมเป็นสิบเก้างวด งวดล่าสุดเข้าหลักสิบบนนะครับเลขห้าคำนวณมาเก้า สาม ห้า เด่นบนนะครับหกมกราคม ได้เลขเก้าเลขสามเลขห้า ต่อไปเป็นเด่นล่าง เด่นล่างเป็นสูตรใหม่ เข้ามาแล้วแปดงวดครับจากสถิติย้อนหลัง เข้าครบทั้งสองหลักนะครับอยู่สองงวดนะครับเบิร์ทั้งคู่ เด่นล่างนะครับงวดนี้ เลขหกเลขเก้าเลขสี่ เด่นบนล่าง สูตรใหม่นะครับ เข้ามายี่สิบงวดจากสถิติย้อนหลัง เด่นบนล่าง ได้เลขเก้าเลขหนึ่งเลขหก สรุปนะครับเด่นบน เก้า สาม ห้า เด่นล่าง หก เก้า สี่ เด่นบนล่าง เก้า หนึ่ง หก จะใช้เลขเก้านะครับจัดชุดวัดใจสองตัวบนใช้เลขหกจัดชุดวัดใจของสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่างสูตรใหม่นะครับ เข้ามาสองงวดด้วยกันนะครับสูตรนี้ หลักร้อยบวกสิบบน ร้อยสิบล่างนะครับหลักร้อยบวกสิบล่างบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสองบวกหนึ่งบวกสาม หกห้านะครับ แล้วก็เก้าสอง ห้าแล้วก็มาห้าหก มาเบิ้ลด้วยนะครับสองสอง เด่นรวมบนล่าง สี่ห้าหกแปดเก้าสอง นำทั้งห้านำทั้งหกเลขนะครับ นำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ชุดวัดใจก็จะมีสองเก้า สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า แปดเก้า สามห้าแล้วก็ สามเก้า กันเบิ้ลนะครับเก้าเก้า สามสาม ห้าห้า ต่อไปสองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างชุดวัดใจนะครับสองหก สี่หก สี่เก้า ห้าหก หกแปด หกเก้า การเบิ้ลก็คือหกหก เก้าเก้า สี่สี่ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบน สูตรใหม่นะครับ สูตรนี้เข้ามาแล้วสองงวดติด สิบบนบวกสิบบนบวกศูนย์บวกสาม บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่ ศูนย์ สาม สี่ ห้า เก้า นำทั้งห้าเลขนะครับมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สาม สี่ ห้า สาม สี่ เก้า สาม ห้า เก้า แล้วก็ สี่ ห้า เก้า สิบชุดนะครับสำหรับสามตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับหก มกราคม ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ ก็มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมีสองแนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมีสองฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ